กลับมาอีกครั้งนะครับกับ Blox Fruits อัปเดตใหม่ และใน อี พี ที่ สิบห้า นี้เราจะทำการฟาร์มเลเวลจนไปถึงเกาะทิกินะครับหรือว่าเกาะสุดท้ายนั่นเอง แล้วผมเนี่ยจะไปจัดการบอสใหม่นะครับที่เพิ่มเข้ามาบอกเลยว่าเลือดมันเนี่ยหนึ่งล้าน ซึ่งผมนะครับจะทำทุกอย่างคนเดียวโดยไม่พึ่งใครเลยนะฮะและผมเนี่ยจะจัดการกับบอสตัวนี้ได้หรือไม่นะฮะต้องไปติดตามดูกันในคลิปนี้นะครับทุกคนและถ้าใครชอบคลิปนี้ผมขอสักห้าสิบไลค์เพื่อทำ อี พี ต่อไปนะครับทุกคนโอเคถ้าพร้อมกันแล้วก็อย่าลืมเตรียมขนมนมเนยแล้วก็ไปดูคลิปกันเลย กดไลค์ด้วยนะจ๊ะ โอเคครับ แล้วตอนนี้เราเข้าสู่ตัวเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ อย่างแรกเลยที่ผมอยากดูก็คือผลใหม่นั่นเอง ซึ่งพอกดเข้ามาดูเนี่ยนะครับเราก็เจอผล gravity แล้วก็ผล creation นะครับ เกือบพูดว่าผล barrier แล้วเมื่อกี้ แล้วก็นี่ครับผล eagle เออไม่ใช่ eagle ครับทุกคน พอผมลงมาจะสุ่มผลนะครับ ก็ไปเจอกับผล spike ที่ใครก็ไม่รู้ทิ้งไว้นะฮะ แต่ผมก็ไม่สุ่มผลนะครับ เพราะผมจะไปลงดันก่อนนะครับทุกคน ตอนนี้ผมมี fragment แค่หมื่นสี่นะฮะ ซึ่งผล gravity ที่เราจะไปทำการ awake เนี่ยนะครับ มันต้องใช้ fragment ราวๆประมาณเกือบ สองหมื่น เลยนะฮะ แล้วเดินไปเดินมาเนี่ยนะฮะ ก็ไปเจอผล rocket ที่ใครไม่รู้มาทิ้งไว้นะ เอาล่ะ นี่แหละครับวัตถุดิบในการลงดันของเราเอาละครับแล้วต่อมาผมก็ได้ทำการเอาผล
เอา
spike ไปแลกเป็นชิปลงดันก่อนเลย ซึ่งดันแรกนะครับที่เราเลือกจะลงก็คือดัน Dark นั่นเอง เนื่องจากความง่ายนะครับ เพราะว่าดัน Dark เนี่ยผมคิดว่าน่าจะง่ายสุดแล้วในหมวดหมู่ดันนะครับทุกคน หรือว่าใครที่คิดว่าดันไหนยากกว่าหรือง่ายกว่าก็สามารถคอมเมนต์บอกผมได้นะครับเผื่อจะเป็นแนวทางในการเล่นเกมของผมด้วยเอาละครับตอนนี้เราก็มาทำการกดเริ่มดันได้เลยนะฮะ ซึ่งพอมาแล้วนะครับเราก็ทำการกดแปลงร่างเป็นผลพระพระพุทธรูปเลยนะทุกคน บอกเลยว่าคิดถึงการลงดันสุดๆนะครับผมผมไม่ได้ลงดันนานมากสำหรับ
มาก
monster ในเกาะแรกนะครับผมบอกเลยว่าชิวๆมากๆเลยนะเพราะมอนแต่ละตัวเนี่ยทั้งเวลน้อยเลือดน้อยแล้วก็ skill เนี่ยไม่ได้มีอะไรน่ากลัวเลยเลยทำให้ผมเนี่ยนะครับใช้เวลาแค่นิดเดียวนะครับผมในการจบเกาะแรกสำเร็จนะครับพอจบเสร็จเนี่ยนะครับก็มีเรือโผล่มาให้เราเดินทางไปเกาะที่สองนะครับแต่ผมไม่ใช้เรือหรอกครับระดับนี้พอมาถึงเกาะที่สองนะครับแน่นอนว่า
ครับ
monster เนี่ยก็เริ่มถึกขึ้นแล้วนิดนึงนะฮะแต่ว่าพวก skill พวกอะไรเนี่ยก็ยังกากอยู่นะนะสำหรับผมนะแล้วเกาะเนี่ยก็จะเป็นเหมือนโดมนะครับทุกคนบอกเลยว่าการฟาร์มเนี่ยจะยากกว่าเกาะที่หนึ่งนะครับตรงที่มันมีอุปสรรคก็คือโดมนี่แหละแต่มันก็ไม่ขนามือผมหรอกนะครับผมก็จะการจัดการไปแบบชิวๆนะครับแล้วก็ไปเกาะที่สามกันเลย ส่วนเกาะที่สามเนี่ยนะครับ monster ก็น่าจะเหมือนกับเกาะที่สองเลยนะครับเพียงแค่ monster บางตัวเนี่ยนะครับเริ่มมีผล dark มาแล้วนะทุกคนบอกเลยว่ามันก็จะน่ารำคาญนิดนึงนะแต่เพราะว่าเราเป็นผลพระนะครับเลยจัดการได้อย่างง่ายดายเลยและแล้วนะครับเราก็ทำการจบเกาะที่สามไปได้แล้วก็ไปเกาะที่สี่กันจนได้แล้วครับทุกคนซึ่งเกาะที่สี่เนี่ยนะครับจะเริ่ม monster โหดขึ้นมากกว่าเดิมนะเพราะ monster เนี่ยจะมี skill ในการช็อตไฟฟ้าของเรานะฮะจากปั่น electro และตรงนี้เนี่ยจะกินเวลามากที่สุดเลยนะผมตั้งแต่ผมเคยฟาร์มมาแต่ถ้าเราผ่านเกาะนี้ไปได้นะครับเกาะสุดท้ายเนี่ยนะครับจะมอบ หนึ่งพัน fragment ให้กับเราเอาละครับตอนนี้เราทำการเคลียร์เกาะที่สี่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งตอนนี้ก็อยู่ที่เกาะที่ห้าแล้วซึ่งเกาะที่ห้าเนี่ยครับจะเป็นเกาะ last boss นะทุกคนเกาะนี้เนี่ยนะครับจะมีบอส spawn ออกมาด้วยนะครับซึ่งบอสมันเนี่ยบอกเลยว่าถึกมากๆเลยนะทุกคนและส่วน monster นะฮะก็จะรวมความโหดตั้งแต่เกาะที่หนึ่งยันเกาะที่สี่เลยนะรวมมาอยู่เกาะที่ห้าหมดเลยนี่ครับผมเจอบอสแล้วซึ่งผมแนะนำนะครับ trick เล็กๆน้อยๆก็คือให้ลองการพาบอสลงไปข้างล่างนะครับแล้วก็จัดการตีมันเรื่อยๆเลยนะฮะเพราะว่าถ้าเราตีมันไปเรื่อยๆเนี่ยนะพวก monster เนี่ยมันก็จะลงมาหาเราอยู่แล้วนะเราก็จะสร้าง damage กับบอสไปก่อนนะครับทุกคนและนี่ครับพอบอสตายแล้วนะครับเราก็จะได้ตังมานะครับจำนวนหนึ่งแล้วก็ ได้ fragment มา หนึ่งพัน fragment นะครับแล้วผมก็ยังเหลือเวลาอีก หก นาทีนะครับผมผมไม่รู้ผมใช้เวลาไปเท่าไหร่นะแต่ผมเหลือตั้ง หก นาทีเลยในการโซโล่ดันนะทุกคนบอกเลยว่ามันทำง่ายจริงๆนะแต่พอจบดันมาแล้วเนี่ยนะครับมันก็จะกลับมาจุดที่เรา set spawn ล่าสุดนะครับผมซึ่งผมก็ไม่ได้ set spawn ไว้ตรงเกาะกลางนะครับหรือว่าเกาะปราสาทก็เลยกลายเป็นว่าผมจะต้องนะครับเดินทางกลับไปที่เกาะปราสาทอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่มาถึงแล้วนะครับเราก็ต้องไป set spawn ก่อนครับเพราะว่าเวลาเราลงดันเสร็จเนี่ยนะครับเราจะได้มาเกิดที่เกาะกลางเลยและต่อมานะครับผมก็ได้ทำการใช้ผล rocket นะครับกำลังว่าจะซื้อผลนะครับแต่ทันใดนั้นเองผมก็เหลือบไปเห็น admin panel นะครับทุกคนซึ่งพอกดเข้าไปเนี่ยผมตกใจเป็นอย่างมากเลยนะนี่คืออัปเดตใหม่ครับทุกคนเราสามารถ awake ผล Eagle นะครับแล้วก็ผล gravity ได้นะครับแต่ตอนนี้ผมยังไม่มีผลนั้นนะครับก็เลยต้องฟาร์ม fragment รอไว้ก่อนครับเอาเป็น อี พี ถัดๆไปนะเดี๋ยวผมจะมาทำให้ซึ่งในรอบนี้นะครับผมก็อยากพาทุกคนไปเปลี่ยนบรรยากาศโดยการลงดันไอซ์นะครับผมหรือว่าดันน้ำแข็งนั่นเองนะทุกคนพอซื้อดันมาเสร็จแล้วก็ทำการกดลงดันอะไรให้เรียบร้อยเลยนะดันน้ำแข็งนะครับก็จะคล้ายๆกับดันมืดเลยนะเกาะแรกก็คือจะเป็นที่โล่งๆอย่างนี้เลยนะฮะแต่ว่ามันจะกลายเป็นสถานที่น้ำแข็งนะฮะผมชอบดันน้ำแข็งอีกอย่างหนึ่งนะก็คือมันสว่างมากนะครับมันไม่มืดนะครับคือถ้าเป็นดัน dark เนี่ยอย่างมืดเลยนะทุกคนส่วน monster นะครับก็น่าจะเหมือนเหมือนกันแหละนะทุกคนก็ไม่ได้รุนแรงอะไรมากขนาดนั้นนะครับสำหรับ damage เอานะครับตอนนี้เราก็มาถึงเกาะที่สองแล้วนะฮะซึ่งผมก็ไม่แน่ใจว่าหมู่บ้านตรงนี้เป็นของใครนะฮะอาจจะเป็นหมู่บ้านของคนที่สอนฮาคิเกาะให้กับเราก็ได้นะฮะที่เกาะน้ำแข็งอันนี้ก็ว่าไปนะครับทุกคนผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะมันคือหมู่บ้านอะไรตัดกลับมาอีกทีนะครับตอนนี้เรามาถึงเกาะที่สามไปที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคนหมู่บ้านนี้นะครับก็จะเป็นหมู่บ้านที่อัปเกรดขึ้นมานะครับทุกคนสังเกตดูดีบ้านเริ่มเป็นหลังใหญ่มากกว่าเดิมแล้วแถมยังมีสะพานเชื่อมไปอีกฝั่งด้วยนะบอกเลยว่าเกาะนี้เนี่ยเริ่มเจริญแล้วและส่วน damage ของ monster เนี่ยผมมองว่ามันยังไม่โหดมากนะครับเผลอๆในดัน dark อาจจะยากกว่าดันไอซ์ด้วยนะครับกลับมาอีกทีครับตอนนี้เราอยู่ที่เกาะที่สี่เป็นที่เรียบร้อย
ตัดคน
ซึ่งเกาะนี้เนี่ยจะมีความเป็นชั้นๆขึ้นไปนะทุกคนแล้วก็หมู่บ้านเนี่ยกลายเป็นหมู่บ้านเอสกิโมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมว่ามันน่าจะมีข้อสันนิษฐานนี้นะครับว่าผลเยติเนี่ยอาจจะอาศัยอยู่ในดันน้ำแข็งก็เป็นไปได้นะทุกคนเอออันนี้ก็พูดไปเรื่อยอีกแล้ว ในส่วนของ monster นะครับ ตรงนี้เริ่มจะโหดขึ้นมาแล้วนะ เพราะว่ามันเริ่มใช้ skill ผลน้ำแข็งในการปามาเยอะมากนะครับ ศัตรูก็เริ่มเยอะขึ้นนะ ถ้าเป็นผมในสมัยก่อนอาจจะเอาชนะไม่ได้นะ แต่สมัยนี้เนี่ยผมแม่งตึงแล้วเว้ยทุกคน และแล้วตอนนี้เราก็มาถึงเกาะที่ ห้า แล้วก็เกาะสุดท้ายเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ซึ่งเกาะนี้เนี่ยบอกเลยว่า monster เนี่ยใช้ skill น้ำแข็งได้น่ารำคาญสุดๆเลยทุกคน ดูดิผมติดน้ำแข็งมารัวๆเลย และนี่ขนาดบอสยังไม่ลงมานะเว้ย ถ้าบอสมาเนี่ยผมจะจัดการยังไงวะทุกคน นี่ครับเจอบอสแล้ว โอ้โห บอกเลยว่าโดนน้ำแข็งแช่แข็งแบบเกือบตายมาหลายรอบแล้วเนี่ย จริงๆ damage มันไม่ได้แรงขนาดนั้นนะทุกคน แต่ว่ามันน่ารำคาญมากกว่าที่มันผลักเราไปเรื่อยๆทำให้เราไม่สามารถตี monster ได้ง่ายๆเลยนะฮะทุกคน แต่สุดท้ายนะครับเราก็สามารถเอาชนะมันได้มาแล้วนะครับ แล้วผมก็ได้มาแล้วอีก หนึ่งพัน fragment หลังจากนั้นนะครับผมก็ต้องการลงกลับไปสุ่มผลนะเพื่อจะเอาผลเนี่ยไปลงดันนะฮะ แล้วผมก็ได้เป็นผล spike โง่ๆนะฮะในการมาซื้อดันเลยนะครับผมแล้วรอบนี้เนี่ยผมก็จะกลับไปลงเป็นดัน dark เหมือนเดิมนะฮะ แล้วก็เหมือนเดิมครับ
ทุกคน
ลงดันไปเรื่อยๆครับ ผ่านด่านหนึ่งด่านสองด่านสามด่านสี่แล้วก็ด่านห้าแล้วก็ตีบอสแล้วก็รับ fragment ครับทุกคนเรียบร้อยครับผมก็ดันแรกเราก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับได้มาอีก
คน
หนึ่งพัน fragment หลังจากนั้นก็ดันที่สองตามมาครับได้มาอีก หนึ่งพัน fragment ครับผมซึ่งดันนี้ผมยังเหลือเวลาอีกประมาณหกนาทีห้าสิบวิกว่าๆเลยนะแล้วก็มาที่ดันสุดท้ายนะครับที่เราจะลงกันในวันนี้เรียบร้อยครับผมซึ่งตอนนี้เราก็มีครบ
และ
หนึ่ง พันเก้าร้อย fragment แล้วนะฮะสามารถจะ
ที่
awake ผลใหม่อย่าง Gravity ได้แล้วนะทุกคนเพราะว่ามันใช้ประมาณนี้เนาะแต่เอาเป็นว่าเรื่อง awake ผล Gravity เนี่ยเก็บไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะมาฟาร์มเลเวลให้ตันแล้วก็ไปหาวัตถุดิบรอก่อนนะครับเดี๋ยว อี พี หน้าเราจะมาทำแน่นอน แต่ไหนๆก็ไหนๆแล้วทุกคนหากใครที่สนใจกดผลปีศาจถาวร game pass ต่างๆ รวมถึงผล Gravity ใหม่ที่มาเนี่ยนะฮะสามารถเข้าไปกดเข้าไปซื้อกันได้ที่ร้าน redshop เลยนะครับทุกคน และสำหรับใครที่อยากเปิดร้านหรือเว็บไซต์ต่างๆเนี่ยนะครับต้องดูคลิปนี้ให้จบ
REXZY Studio บริการให้เช่าเว็บไซต์ขายของออนไลน์ หากคุณอยากหารายได้เสริมระหว่างเรียน หรือกำลังเปิดร้านขายของออนไลน์อยู่ ไม่ว่าจะขาย ไอ ดี เกม เติมเกม ขายแอปพรีเมียม หรือขายอะไรก็ตาม เราขอแนะนำให้มาเช่าเว็บไซต์กับเรา ที่จะช่วยเพิ่มความสะดวกสบายในราคาเพียงหลักร้อย มีคนเช่าไปแล้วนับพันเว็บไซต์ ด้วยฟังก์ชันที่มีให้เลือกอัปเกรดมากมาย อาทิเช่น ระบบเติมเงินพร้อมเพย์ เติมเงินด้วย True Money เอ พี ไอ เติมเกมอัตโนมัติ เอ พี ไอ ขายแอปพรีเมียมอัตโนมัติเป็นต้น ทั้งยังมีหน้าตาเว็บไซต์ที่สวยงาม ใช้งานง่าย รองรับทุกอุปกรณ์ มีการอัปเดตระบบทุกเดือน พร้อมทีมงานที่ดูแลตลอดเวลา ต่อให้ทำไม่เป็นก็พร้อมสอนตั้งแต่ต้น สามารถติดต่อได้ที่เพจ Facebook REXZY Studio หรือเว็บไซต์ rexy dot shop
เอาเป็นว่าฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกๆคนแล้วกันครับทั้งสองร้านเลยครับไม่ว่าจะเป็น redshop หรือว่า REXZY Studio นะฮะใครสนใจแนวไหนเนี่ยก็ไปกดไปซื้อกันได้นะกลับมาต่อกันครับตอนนี้ผมก็ต้องเดินทางกลับไปฟาร์มเลเวลที่เกาะเค้กได้แล้วนะครับทุกคนเพื่อที่จะเลเวลไปที่เกาะสุดท้ายให้เร็วที่สุดเพราะว่าเราจะไปทำการจัดการบอสใหม่อย่างบอสอีเกิลนะครับทุกคนพอผมมาถึงเนี่ยนะครับผมก็เห็นว่ามีบอสเค้กควีนเกิดอยู่นะทุกคนผมก็อยากจะได้ดาบ Buddy Sword มากเลยนะครับทุกคนใน อี พี ที่แล้วเนี่ยนะครับก็ตามหามันนะฮะแต่ยังไงก็ไม่ได้นะโอเคงั้นแปลว่าเราจะมาลองฆ่ามันดูนะครับเผื่อว่าเราเนี่ยนะครับจะได้ดาบที่มัน drop มานะครับทุกคนแต่ก็นั่นแหละนะครับทุกคนตีมาสุดท้ายก็ไม่ได้หาหิวอะไรอยู่แล้วนะครับโอ้โหโคตรเซ็งแล้วตอนนี้เรากลับมาฟาร์มกันดีกว่านะทุกคนผมได้ทำการรับ quest เป็น quest เวล สองพันสามร้อยยี่สิบห้า นะครับทุกคนก็จะมี
ซึ่ง
monster นะครับตรงนี้ให้เราตีซึ่งมันก็จะอยู่เป็นกระจุกกระจุกเลยบอกเลยว่าตรงเนี้ยใช้เวลาฟาร์มนานมากนะครับเพราะว่า อี พี คูณสองแบบสายฟรีเนี่ยหรือว่าใส่โค้ดเนี่ยมันหมดนะครับทุกคนโอ้โหผมไปเติม
จะให้
Robux มาเติมเนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องอีกนะครับผมไม่มีตังค์งั้นเอาเป็นว่าเราจะฟาร์มแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยนะทุกคนชเวบผ่านไปไวเหมือนตัดต่อตอนนี้เราก็เวล สองพันสามร้อยห้าสิบ เป็นที่เรียบร้อยนะครับสามารถย้ายจุดรับ quest ได้แล้วสถานที่รับ
ซึ่ง
quest ต่อไปเนี่ยก็อยู่เกาะนี้แหละครับทุกคนเพียงแค่ว่าเราจำเป็นจะต้องย้ายไปรับใน quest ตรงนี้นะทุกคนซึ่งมันก็จะอยู่ข้างๆ monster นะครับที่เอาไว้ทำถ้วยเอาไว้เสกบอสอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยครับผมก็จำไม่ได้เหมือนกันนะพอเรา
ทำ
quest มาเนี่ยนะครับเขาจะให้เราจัดการทั้งหมดแปดตัวด้วยกันซึ่ง monster ที่อยู่ตรงนี้เนี่ยอยู่ใกล้กันนะครับมากๆทำให้ผมเนี่ยฟาร์มได้ค่อนข้างง่ายเลยนะแต่ข้อเสียอย่างเดียวคือ monster เนี่ยนะครับมันเกิดช้ามากเลยนะไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะทุกคนฟาร์มเนี่ยเป็นเหมือนผมไหมนะก็คอมเมนต์บอกได้นะครับทุกคนชวบโอเคครับทุกคนตอนนี้เวลาผ่านไปไวเหมือนโกหกนะครับผมเลเวล
ก็ มัน เวลา
สองพันสามร้อยเจ็ดสิบสี่ แล้วนะครับย่างจะ เจ็ดสิบห้า ถ้าเรา เจ็ดสิบห้า เนี่ยนะครับเราจะไปฟาร์มจุดข้างๆเราเลยนะครับซึ่งตรงนั้นเนี่ยอี
จะ
พี ที่ดีกว่านะครับผมพอพูดจบอะไรเสร็จก็เวล สอง พันสามร้อยเจ็ดสิบห้า เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมตอนนี้เราก็ทำการไปรับ quest แล้วก็ไปฟาร์มจุดใหม่กันเลยแต่ในขณะที่ผมกำลังฟาร์มจุดใหม่อยู่ดีทำไมหมอกมันขึ้นเยอะจัดเลยครับทุกคนผมเนี่ยไม่รู้เลยนะครับว่ามันคืออะไรนะ
แต่
หรือว่าบอสอะไรเกิดขึ้นมา แต่ข้อความที่มันเขียนเนี่ยซึ่งก็บอกได้ว่าอะไรสักอย่างนะครับ has broken อะไรแตกหักสักอย่างนี่แหละทุกคนใครที่รู้เนี่ยช่วยบอกผมหน่อยนะเนี่ยผมไม่รู้จริงๆว่ามันเกิดอะไรขึ้นเว้ยหรือว่า Blox Fruits แม่งกำลังจะอัปเดตวะผมก็พูดไปเรื่อยนะทุกคนเอาเป็นว่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าบอสอะไรเกิดใครที่รู้เนี่ยคอมเมนต์บอกผมด้วยนะฮะซึ่งการฟาร์มตรงนี้เนี่ยก็ไม่ได้นานมากอะไรมากมายนะฮะทุกคนเพราะ monster เนี่ยมันอยู่ใกล้กันมากตีๆไปแป๊บเดียวเวลก็สองพันสี่ร้อย
สอง
แล้วนะฮะตัดภาพมาอีกทีตอนนี้ก็ สองพันสามร้อยเก้าสิบเก้า เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะไม่ใช่ไปหวยนะเลเวลเลเวลครับตอนนี้ก็ สองพันสี่ร้อย เป็นที่เรียบร้อยเราจะไปเกาะใหม่กันเลยนะฮะโอเคครับซึ่งเกาะใหม่เนี่ยก็อยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลนะอยู่ใกล้ๆกันเองนะฮะซึ่งเป็นเกาะที่ทุกคนต้องจำได้นะครับในช่วงคริสต์มาสหรือว่าช่วงธันวาคมนะครับมันก็คือเกาะกล่องคริสต์มาสนั่นเองซึ่งพอมาถึงนะครับผมก็ทำการ set spawn อะไรให้เรียบร้อยนะฮะแล้วก็มายืนตรงจุดที่มันเคย drop กล่องนะบอกเลยว่าจุดนี้ผมได้มาทำคลิปร้อยกล่องด้วยนะทุกคนใครยังไม่ดูเนี่ยก็ไปดูกันด้วยนะทุกคนตอนนี้ สองพันเจ็ดร้อย
สองพัน
วิวแล้วพอมาถึงนะผมก็ทำการรับ quest แล้วก็รีบมาฟาร์มอะไรให้เรียบร้อยนะ monster เนี่ยตรงนี้เนี่ยค่อนข้างจะเยอะเลยนะครับแต่ว่ามันยืนกันสองกลุ่มนะทุกคนมีอยู่หกตัว ซึ่งก็เหมือนเหมือนกันกับทุก quest แหละนะครับแต่ผมมองว่า quest ตรงนี้เนี่ยมันฟาร์มแป๊บเดียวก็ได้เลยนะทุกคนหรือว่าผมเป็นคนเดียววะเออใครคิดเห็นยังไงเนี่ยช่วยคอมเมนต์บอกผมนะครับแล้วผมก็เวล สองพันสี่ร้อยยี่สิบห้า แล้วนะครับทุกคนซึ่งตอนนี้ผมก็สามารถทำอีก quest หนึ่งได้แล้วนะครับและถ้าผมทำฝั่งนี้เสร็จเนี่ยนะครับผมก็จะไปเกาะทิกิได้แล้วนะแล้วผมเนี่ยจะไปตีบอสใหม่สักทีนะเพราะว่าผมเนี่ยต้องการ item ก็คือหมวกของมันนะแล้วก็เป็น moonstone นะครับที่จะเอาไว้ใช้ในการอัปเกรดนะผล gravity หรือว่าเอาไว้ผล gravity ให้โหดยิ่งขึ้นนะฮะซึ่งฝั่งนี้ก็เหมือนเคยเลยครับให้เราเนี่ยนะฮะตี monster ให้ครบแปดตัวไม่ยากมากมายครับผมรีบฟาร์มดีกว่าทุกคนอยากจะไปตีบอสและตอนนี้นะครับผมก็เวล
ใหม่แล้ว
สองพันสี่ร้อยห้าสิบ แล้วนะครับผมได้ทำการมาซื้อเรือที่ท่าเรือนะครับเพื่อที่จะไปที่เกาะทิกินะครับผมบอกเลยว่ากว่าเราจะออกจากมรสุมเกาะเค้กได้เนี่ยนะครับใช้เวลาร่วมกันสอง
ครับ
อี พี ด้วยกันนะทุกคนใครที่ติดตามตั้งแต่ อี พี ที่แล้วขอบคุณมากๆนะทุกคนบอกเลยว่าเกาะเค้กพวกนี้นี่มันมีเยอะซะเหลือเกินนะไม่ว่าจะเป็นเกาะเค้กอันแรกนะครับหรือว่าเกาะเค้กที่มีคาตาโคริอยู่นะครับผมบอกเลยว่ามีหลายตัวจัดๆนะครับทุกคนแต่เราก็ผ่านมันมาได้นะครับเนื่องจากการฟาร์มเลเวลที่ยาวนานโอเคครับไม่พูดพร่ำทำเพลงเรา
บอก
warp ไปที่เกาะใหม่กันเลยเอาล่ะครับพอผมมาถึงเกาะใหม่เนี่ยนะครับก็ตื่นตาตื่นใจกับเกาะที่กิกมากนะครับทุกคนเพราะมันเป็นเกาะที่สวยงามมากเลยนะสำหรับผมทำการมา set spawn ไว้ก่อนนะครับเผื่อผมตายจะเกิดตรงนี้ แล้วหลังจากนั้นนะครับเราก็ไปสำรวจที่ที่บอสใหม่เกิดนะครับซึ่งจุดที่บอสใหม่เกิดอยู่เนี่ยก็คือตรงนี้นะครับบอกเลยว่าเป็นปราสาทที่สวยงามมากๆเลยนะคนและพอผมไปเจอเนี่ยผมตกใจเลยนะเพราะเขาบอกว่าบอสใหม่เนี่ยจะเกิดก็ต่อเมื่อพวกนกสองตัวนี้นะครับมีดวงตาครบทั้งสี่ดวงตานะฮะซึ่งมันแดง สอง สาม ดวงตาแล้วนะครับทุกคนเหลือแค่ดวงตาเดียวนะครับผมถ้างั้นนะครับก็ประมาณว่าถ้าผมฟาร์ม quest ตรงนู้นเสร็จนะครับถ้า quest สอง quest เนี่ยผมก็สามารถลองมาตีกระถางดูนะครับเพื่อจะให้บอสมันเกิดผมก็แวะนะครับมาถ่ายรูปที่เกาะคฤหาสน์ตรงนี้นะครับเพื่อจะเอาไปทำปกคลิปนะครับให้ทุกคนได้เห็นกันบอกเลยว่าสถานที่ตรงนี้เนี่ยใช้ทำปกคลิปได้สวยงามมากๆเลยนะเอาล่ะทุกคนเรามารีบตั้งใจฟาร์มเก็บเลเวลแล้วก็ตี
เอา
monster ตรงนี้เพื่อให้นกมันตาแดงครบทั้งสี่ดวงตานะครับแล้วเราก็จะไป ต่อสู้กับบอสใหม่ด้วยกันนะฮะไปกันเลยซึ่ง quest แรกนะครับเราเขาก็จะให้เราจัดการทั้งหมด
เลย
แปด ตัวด้วยกันนะครับ monster พวกนี้เนี่ยง่ายมากๆนะครับในฟาร์มเลเวลจนชินชาไปหมดแล้วนะครับว่าการที่เราจะต้องต่อสู้กับพวกนี้เนี่ยมันง่ายแค่ไหนนะครับบอกเลยว่าตอนนี้ผมมีภูมิต้านทานเรียบร้อยแล้วนะไม่ว่าจะการคลิกเบลหรืออะไรนะครับบอกเลยปวดนิ้วสุดๆนะครับทุกคนเอาละครับพอผมฟาร์มได้สักพักหนึ่งนะครับผมก็ทำการแวะมาดูนะครับปรากฏว่าดวงตามันเนี่ยครบทั้งสี่ดวงตาแล้ว
ผม ครับ
ซึ่งนั่นก็หมายความว่าเราสามารถทำลายกระถางพวกนี้นะเพื่อให้ monster เกิดได้แล้วเพื่อให้บอสเกิดได้แล้วนะครับทุกคนผมก็ทำการจัดเลยครับทำลายกระถางทุกกระถางเลย แต่พอผมทำลายไปสักพักใหญ่ๆเนี่ยนะครับเหมือนมันจะไม่เกิดนะครับผมก็เลยลองทำอยู่งั้นนะครับจนกว่ามันจะเกิดแล้วมันก็เกิดจนได้ครับและแล้วศึกแห่งศักดิ์ศรีก็ได้เริ่มขึ้นครับผมคนเดียวจะสู้บอสเลือดหนึ่งล้านได้หรือไม่มาดูนะครับบอกเลยนะครับว่ามันเป็นการต่อสู้ที่โคตรยาวนานนะครับผมคนเดียวเนี่ยจะสู้บอสตัวนี้ได้หรือไม่ทุกคนต้องมาดูกันเลยนะครับบอกเลยว่า skill บอสมันเนี่ยค่อนข้างจะ stun เยอะมากเลยนะใครที่จะสู้เนี่ยผมแนะนำผลพาเลยนะคือผมแอบ spoil นิดนึงนะครับว่าผมสู้กับมันเนี่ยผมไม่มีตายเลยสักแอะนะครับนี่ไม่ได้ตัดต่อหรืออะไรเลยนะผมเล่น speed clip ให้ทุกคนดูเลยนะครับว่าผมเนี่ยไม่ได้ตายเลยก็นะครับมีจังหวะที่ผมเลือดลดไปเยอะนะครับแต่ผมก็กลับมาพลิกสู้ชนะมันได้นะครับซึ่งบอสตัวนี้เนี่ยนะครับเขาบอกว่าถ้าเราสู้มันนานมากนะครับมันจะมีโอกาสที่มันจะหายไปได้นะครับผมเทคนิคของผมนะครับก็คือใช้เป็นหมัดมังกรนะครับแล้วก็ใช้เป็นผลพาตื่นนะครับแล้วก็พยายามอย่าให้มันออกมาจากนอกปราสาทของมันนะฮะคือถ้ามันออกมาจากนอกปราสาทเนี่ยมันจะบินหนีเราไปเลยนะแล้วมันจะใช้ skill บนท้องฟ้านะบอกเลยว่าโคตรโหดโคตรอันตรายแล้วผมก็การจัดการคนเดียวเลยครับจนตอนนี้เนี่ยเลือดมันเหลืออยู่แค่แสนเดียวแล้วทุกคนเห็นไหมเลือดก็ไหลเป็นน้ำเลยเพราะกูเล่น speed clip นะคนและแล้วนะครับตอนนี้ผมก็ทำการจัดการมาลงได้นะครับบอกเลยว่า เอ พี เอส กูโคตร lag เลยครับในการสู้กับบอสตัวนี้ ซึ่งสิ่งที่ drop นะครับก็คือหมวกมันนั่นเองแล้วก็ขนนกมานะและจากนั้นก็ moonstone ผมอึ้งมากเว้ยผมตีรอบเดียวเวลผม up อย่างเยอะและยังไม่รวมถึงหมวกใหม่ที่ผมได้ด้วยนะครับนี่เป็นหมวกมันเลยนะครับทุกคนผมไม่รู้ว่ามันคือหมวกอะไรช่วยทำอะไรได้นะใครรู้คอมเมนต์บอกผมด้วยนะบอกเลยว่าโคตรสวยโคตรเท่โคตรอันตราย แต่ที่แปลกกว่านั้นคือผม drop ทุก item นะครับและผมก็ยังไม่ตายสักแอะนะครับแล้วเลือดเนี่ยก็ลดเกินครึ่งมาครั้งเดียวเองนะครับและนี่ครับ item ลับ moonstone สองอัน เราจะใช้ item นี้นะครับในการที่เราจะไปเอาเวกผลครับซึ่งทุกคนอาจจะคิดว่าคลิปนี้เนี่ยมันอาจจะเป็นจุดจบของทุกเรื่องราวใน episode นี้หรือว่าซีรีส์นี้นะครับแต่ผมขอบอกทุกคนไว้เลยว่านี่มันไม่ใช่จุดจบครับทุกคนนี่มันแค่จุดเริ่มต้น แล้ว อี พี ต่อไปผมจะไปทำอะไรในเกมนี้ ทุกคนโปรดติดตามกันไว้นะครับ